สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ เอาละครับคลิปนี้เราก็จะมาให้อาหาร นะครับเม็ดแล้วก็อาหารเปียก ให้กับเจ้ามอมเนาะนะครับที่ซื้อมานะครับ โอเคครับเราเริ่มจากอาหารเม็ดก่อนเลย เดี๋ยวใจเย็น ขอมดก่อน ใครแย่งหรอก ครับตอนนี้เจ้ามอมก็กำลังกินอาหารเม็ดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราให้อาหารเม็ดก่อนนะครับจากนั้นเราก็ค่อยให้อาหารเปียกนะครับทุกท่าน อาหารเปียกก็จะกินง่ายกว่านะแต่ว่าอาหารเม็ด ก็โอเคก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ก็ให้กินทั้งสองอย่างนะครับ เจ้ามอมก็ยังมีฟันอยู่นะครับไม่ถึงกับแก่มากหรอก ก็ยังเคี้ยวได้อยู่นะครับ อาหารเม็ดก็มันก็ไม่ได้แข็งมากนะอันนี้เป็นยี่ห้อดีอยู่นะ ครับเป็นอาหารเม็ดที่มียี่ห้ออยู่นะครับ ผมไม่ได้ซื้อของถูกๆที่เขาแบ่งขายเป็นกิโลนะครับอันนี้จะดีกว่า แพงหน่อยแต่ว่าคุณภาพดีกว่านะครับ ก็เจ้ามอมก็อาจจะกินช้าหน่อยนะครับทุกท่านนะครับ ผมก็ให้กินในปริมาณที่พอดีนะไม่เยอะมาก แล้วก็ไม่น้อยไปนะครับ หมดยังมอมหมดแล้วใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวจะให้กินอาหารเปียก นะฮะอาหารเปียก เปียกกินเปียกนี่กินเปียก อ้าว เปียกมอมจะชอบนะมันกินง่ายครับ แต่ซองนึงมันแพงนะ ซองนึงอ่ะ16 บาท กินอาหารเปียกมันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมอมเยอะ ก็ขอบคุณ FC นะครับที่ช่วยค่ารักษาเจ้ามอมแล้วก็อาหารเปียกอาหารเม็ดนะครับ มาเร็ว เร็ว วันนี้ก็ให้กินทั้งสองอย่างนะครับ โอเคไหม กินอีกไหม กินไหมกินมีแถมอ่ะ หน่อย แถมให้ <laughs> มีแถม ก็ให้ในปริมาณที่ไม่เยอะมากเดี๋ยวมันกินเหลือ ไม่ว่าหมาหรือแมวถ้าให้มันเหลือ ถ้าเอาของเหลือมาให้มันกินอ่ะมันจะไม่ค่อยกินนะ <laughs> มันจะต้องกินแบบเทใหม่นะครับ เดี๋ยวมันจะไปกินน้ำนะครับถ้ากินอาหารเม็ดจะไปกินน้ำ ผมก็จะเก็บขยะไปทิ้งนะครับ ใกล้หมดละ เนี่ย เรียบร้อย ไปแล้ว มอมกินน้ำ เมื่อกี้มันกินไปพักอย่างนั้นทุกคนนะเพิ่งเห็นนะครับ ผมก็ รีบแล้วนะ <laughs> มันมาเร็วนะทุกคนนะ ก็จริงๆมันกินไปก่อนหน้านั้นสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วผมก็มาถ่ายก็ไม่ทันนะ ก็ได้ประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่ครับ เจ้ามอมก็ได้กินอาหารเม็ดแล้วก็ได้กินอาหารเปียก ปิดท้ายด้วยการมากินน้ำที่อ่างน้ำตรงนี้ที่ผม ทำก๊อกเอาไว้ให้ ก็มีทั้งหมานะครับทั้ง นกนะครับที่เห็นนะนกมันก็มากินน้ำตรงนี้นะครับ มีนกนะครับที่มากิน แล้วก็เปิดน้ำให้สัตว์กินเนาะ นี่นะครับเจ้ามอมก็ได้กินอาหารเม็ด อาหารเปียกโอเคเลยลาบปากมอม นะฮะ <laughs> ได้กินปลาเนาะไอตอนที่หายใหม่ผมก็ให้กินปลานึ่งนะครับ ถ้า มีเงินถ้ามีโอกาสได้ไปในตลาดก็จะซื้อ นะครับ ปลาด้วยไก่ด้วยมาให้เจ้ามอมกินนะครับ ส่วนหมูเนี่ยก็ต้องซื้อแบบ ที่มันไม่ใช่แบบกระดูก ล้วนนะต้องมีแบบมีเนื้อบ้างนะครับ เพราะว่าเจ้ามอมมัน อายุมันเยอะแล้วถ้ามัน ไปแห้นกระดูกหนาๆใหญ่ๆมันคงไม่ได้ <laughs> นะครับ มันต้องเป็นหมารุ่นๆเนาะนะครับมันถึงจะ แทะกินได้สบาย ผมเคยเห็นมันแทะนะ แต่ว่า มันกินไม่หมดหรอก นะครับ มันได้แค่เฉพาะเนื้อที่ติดกระดูก เพราะกระดูกมันแข็งนะ กระดูกมันแข็ง นี่ครับ กินแล้วก็นอน ใช่ไหม มอมบอกโอเค <laughs> จะหลับแล้วเนี่ย หลับยังมอม ยังไม่หลับ อีกนิดนึง อีกนิดนึง ก็โอเคนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ